Afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. โอเค วันนี้เราก็มาพบกันในตอนชั่วโมงสุดท้ายเลย ซึ่งเมื่อกี้เรียนวิชาอะไรคะ ทัศนศิลป์ ปั้นอะไรลูก อ่า ปั้นนูนต่ำหรือนูนสูง นูนต่ำนะคะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว บางคนก็ยังไม่เสร็จก็เก็บงานก่อนไปทางด้วยนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยเลย แล้วเราค่อยทำในชั่วโมง อ่า สุดท้ายก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูที่สไลด์เลยว่าเรายังเรียนกันในเรื่องของอะไรคะ
Shopping in Thailand.
Shopping in Thailand โอเค
What day? What day is today?
What day is today?
Today is
Today is Wednesday. Can you spell Wednesday?
Yes.
Yeah, spell it.
W E
R W E D N E S D A Y เดือนนี้ขึ้นเดือนใหม่แล้วเดือนอะไรเอ่ย อ่า กุมภาพันธ์ว่าไง February อ้าว ก่อนอื่น เอาสมุดขึ้นมาค่ะ แล้วก็เขียนวันที่ลงไปก่อนค่ะ อ่า เขียนลงไปก่อนเพราะว่าเปลี่ยนเดือนแล้วเดี๋ยวเขียนไม่ได้ เขียนวันที่ลงไปก่อนนะคะ ตายแล้วดู ก็ข้างบนดิ นี่ใครรู้ไหมเนี่ย
พี่กำลังบินสูง
Are you ready เสร็จหรือยังเอ่ย อ่ะถ้าใครเสร็จแล้วให้เต้น ถ้าใครยังไม่เสร็จก็เขียนให้เสร็จนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาไปกับเพลงนี้ค่ะ ถ้าใครเสร็จแล้วเต้นได้
เพลง
ถ้าใครยังเขียนวันที่ไม่เสร็จต้องเขียนวันที่ให้เสร็จก่อน กสิดิตเสร็จยังคะ อ่า เสร็จแล้วเขียนให้ถูกด้วยนะ ขึ้นเดือนใหม่แล้วเขียนเดือนให้ถูกด้วย
It's very fun. Walk, walk, run, run, run. Walk, walk, walk. Please walk, walk and rock. Run,
เขียนวันที่เสร็จนะ
Please run, run and run. It's very fun. Run, run, run. Walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run.
อ่าต่อให้ให้อีกหนึ่งเพลงบางคนยังไม่เสร็จ ใครที่ยังไม่เสร็จเร่งมือนิดนึงนะ
เพลง Down and Up
ใครไม่เสร็จเร่งมือ ใครที่เสร็จแล้วออกมาเต้นอ่า
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
อ่า Look and say look and say ดูแล้วก็พูดด้วยอ่าทบทวนคำศัพท์ค่ะ ตัวแรกค่ะลูก